เอาสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้สิมาเรียกข้าวปลูกซอยมื้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ เอามื้อนี้มาเรียกข้าวปลูกคือเก่าล่ะ เพิ่นว่าให้เรียกเอาข้าวข้าวเหนียวไว้เอาข้าวข้าวเจ้าออก
เอออันนี้เป็นข้าวเหนียว เราต้องเรียกข้าวเจ้าออก
มันเป็นข้าวเหนียวเรียกข้าวเจ้าออกว่าสั้น มันไม่เรียกข้าวเจ้าออกข้าวเหนียวไว้ตัว <laughs> เอานี่นะครับเนาะสาวไห้สาวนาเขาก็จังซี่ล่ะ เอาข้าวปลูกข้าวเหนียวไว้ตัวปีหน้าฟ้าไม้ก็จะได้เอาข้าวปลูกมื้อนี้บ่ต้องไปซื้อเพิ่น
เออมันเจียงมันเจียม
เกมันแกมเขาออก
รถเกี่ยวกับแห้งแห้งแกมทุกปี
เนาะ
เอออย่ารถเกี่ยวหรอกว่ามันสิแข็งเริ่มแข็งไป
นี่สิแล้วเรียกออกก็ซื้อเขาก็แพงเนาะแม่นบ่ลุง
เนี่ยมัน แข็งเนี่ย
ซื้อก็แพง
แข็งอะไร แข็งไปอันเดียวเลยไปซื้อเขา
พอเรียกก็เรียกเองสิแล้วดีประหยัด
เรียกเขายังเสีย
หนาแล้วมันห้องหน่อย
เริ่มโดนปีนึง
เขาเองเขาเขาเขาเตี้ยน้อยเขาเขียวงูมันเขาก็ขอ
เขาธรรมดาเขาก็ขอนี่แหละ
เขาเขาก็ขอหก
โอ้
เออก็ขอธรรมดา
เที่ยวก็
นี่นี่เห็นบ่ลังอันกับเม็ดป่อมๆนี่เห็นบ่
เออจังว่าหน่อย
ขอมัน
มันปนกันหลายเห็นไหมมันจะพันพันรถเกี่ยวมัน
เอา เรียกก็ปลูกเรียกแล้วก็จะเอาไปฟาดไปตีที่เก่าเนาะ
มั่วเม็ดป่อมๆตีไว้ตีแล้วก็เอาใส่ให้สอบไปตั้งหาก
อืม
เพราะว่ามันมันสิบ่ได้เกียมเนี่ย
เขาบ่ขายเม็ดดีไปเลยเนาะ
มันมันหนา
บ่คือเขาบ่ทั้ง
เขานี่แหละกันบ้านกันบ้านที่บ้านหนาแล้วก็บ่ดีเขา
หนามันคือแบบมันบ่
แต่วานแต่ว่าหญ้า
การฉามเนี่ย
หญ้ามันว่านห้างหลายมันหญ้าขึ้นเต็มเบิดเลยบัด
แมนแมนแมน
ที่ข้านจะหาฉาม
เขาบ่อยากสาม
มันก็หนาเกินไป
หนาก็เป็นหนาโพดลังหมองก็พอดีเด้หั่นบัด
ว่าต้อง
มันวานบ่จังใดจังหวะของมัน ลังวานลังหมองก็ ห่วงบักใหญ่ ลำปีบักใหญ่เห็นไหมมัน
อืมอันนี้มันมันเขาจะบ่พอฝุ่นบ่ ต้องขิงว่าซะอีกลุง
มันบ่ค่อยได้มันบ่ค่อยได้ใส่ฝุ่นหรอกฝุ่นบ่หลาย
ขิงว่าคนไปอีก
สิได้หา
มันเฟียงมันปูมาดำแล้ว